เอาน้ำก่อน
แม่ก็เปิดให้หน่อย
โอเค
ถ่ายได้ไหม
โอเค ทำไมมันไม่ชัดฮะ สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของน้องนุ้ย family นะคะทุกคน วันนี้มาเที่ยวบ้านสวนเนาะ พี่บอย พี่บอยหันมา
โจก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 
มากินมะม่วงบ้านสวนนะคะ
โจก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 
มาอยู่บ้านสวนมีเพื่อนหน่อย
โอเคเลยทุกคน
เธอ มานี่ ขยับมานี่
แป๊บนึง
พอปะ
โอเค มันบ่เป็นตาแซ่บ
ทั้งสวนเหลือลูกเดียวเลย ไหน
มันบ่เป็นตาแซ่บแล้ว มันไม่เป็นตาแซ่บแล้วอ่ะ
หืม ทำไมอ่ะ
ดูสิ
ไหน เอาน้องบอยไหน โอ้ ทำไมเอาใส่หมดเลยล่ะ
ก็ต้องใส่
สวัสดีค่ะ พี่สายป่านมาเที่ยวบ้านสวน อุ้ย เอาทีละน้อยสิลูก เอาทีละน้อย
มึง ระดับนี้แล้วเนาะบอยเนาะเนาะ
เอาพี่ป่านกินอะไร
มะม่วง
ไหน
ได้ไหม เอาช้อนมาก่อน
สวัสดีค่ะ ทั้งสวนมีลูกใหญ่เหลือลูกใหญ่ลูกเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
พี่บอยไหนมะม่วงอะไรลูก พี่บอย พี่บอยบอก FC ที่มะม่วงอะไร ไม่รู้จักอีก <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาอาจารย์ให้
กดไลค์กดแชร์ให้น้องนุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องนุ้ยมาเที่ยวบ้านสวนนะคะ
จับก่อน
พี่ป่านบอกถ่ายคลิปให้หนูหน่อย
จับให้ได้
แม่ก็เลยไลฟ์สดให้เลยนะคะ อ่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ
แล้วสดเลย
ใน YouTube ค่ะ อ่ะ อ่ะ น้องอุ้มอาจารย์มาให้แล้ว เอาหนูจะทำอะไร จะบ้าเหรอ เอาจะบ้าเหรอ เดี๋ยวมันแตกนะ เอาช่างทำ เออ ใส่นี่ใส่นั้นดีกว่า ไป โอ้โห กล้ามาก
มา เอามานี่
อ่ะ มาเที่ยวบ้านสวนนะคะ
วิธีค่อยนะ
วิธีอะไร
เฮียเด้อบอยเด้อ
ทำอะไรลูก
คลุก
คลุกเคล้า อ่ะ
โอเค ปรุงเพิ่ม
โอเค อ่ะ เอาขยับมาเรากินด้วยกัน น้ำลายไหล กินให้หมดเนี่ย
มีปลาร้าน่าจะแซ่บ
ทำแล้วกินให้หมด น้องบอยกินให้หมดนะ
ถ้ามีปลาร้าอีเซฟเนาะบอยเนาะ
ไปเอาสิ
อยู่ไหนอะ
น้องอุ้มปลาร้าอยู่ไหน ไป ให้น้าอุ้มเอาให้ ใช้ปะล่ะ ใช้มาปลาร้าจากไหน
ปลาร้าคนนี้เตี๋ยว
ปลาร้านึกว่าปลาร้าพระบิดา
กิน
เดี๋ยวรอปลาร้าก่อนนะพี่
ชิมก่อน
เอาพี่บอยช้อนนะลูก อ่ะพี่บอย พี่บอยกินพริกได้เหรอ พี่บอยกินได้ไหม เอากินได้อ่ะลอง โอ้โห ดูนะคะ
แซ่บ
ฮะ รอปลาร้าพระบิดาก่อนนะ ดู
อย่าพูดมันกินไม่ลง
ปลาร้านะอุ้ม เอา ดูนะทุกคนปลาร้า ไม่ใช่ปลาร้าพระบิดา ปลาร้าบ้านยายแต๋ว
แถวไหน
สวัสดีค่ะ แต๋วบ้านตาคูณ
คูณไหน คูณไหน
บ้านเพื่อนพี่แบงค์บ้านเพื่อนพี่แบงค์ ดูนะคะ
พี่แบงค์ไหน
มาเที่ยวบ้านสวนนะคะ ทุกคนวันนี้เนาะ โอ้โหปลาร้าเอา น้องบอย น้องบอยกินให้ได้แล้วน่ะ บรรยากาศดีๆนะทุกคน
วะ
ตอนเย็นเนาะ
สด
สดแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มันมืดแล้วเนาะ จะพาเดินดูสวน ผลไม้กำลังเยอะเลย แต่มะม่วงหมดแล้ว เหลือหน่อไม้กับกระท้อน
หน่อไม้อยู่ตรงคอกรถนะพ่อเต็มเลย
เอ้า ตรงนั้นก็มีหรือ
มันบอน้อง นะ
อ่ะน้องบอยซด เปลี่ยนกันซด กินมะม่วงรอบค่ำ มาเที่ยวหาน้องนะคะทุกคน พี่ป่านไม่มีเพื่อนอยู่บ้าน อะไร อะไร
เล่นจ้ามาขาย
อ๋อ มา เอาพี่ป่านเผ็ดเอ้า พี่บอยกินได้ไหม
น้ำลายเคี้ยวใส่ปาก
น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำลายไหลย้อย เอาซดเปลี่ยนกันซด ดูนะคะ พี่ป่านอร่อยไหม ใส่ผงชูรสไหมนะถามจริง ใส่แต่รสดีใช่ไหม เอาใส่ถุงไปให้แม่ฟักกินหน่อยเดี๋ยวนะ แก้ไอ แก้ไออีกแล้ว เผ็ดไหม เอาน้องบอยทำไมกินได้ใส่พริกนะ น้องบอยก็เก่งแล้วเนาะ เอาซดแซ่บ ปลาร้าไม่ใช่ปลาร้าพระบิดาหรอก
อย่าว่ามันกินบ่ลง
<laughs> เอา จะหมดแล้วพี่บอยซด พี่บอย <laughs> พี่บอยกลัวเป็นปลาร้าพระบิดา ไม่ต้องคิดนาน ปลาร้าบ้านยายแต๋ว เอาตอนมันไหม ตัวตัวเลย <laughs> กินมะม่วงรอบค่ำ น้ำลายไหลเลย ปลาร้านัวๆเนาะต้องปลาร้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเป็นขวดเนาะที่บ้านเรา ของนาอุ้มเป็นปลาร้าสดเลยไม่ได้สุกนะ คล้ายๆปลาร้าพระบิดาแหละ <laughs> แซ่บแซ่บมาก
เขาควรเจ็บปากเลย
เจะบองถึงวะ มีปลาร้าบองด้วยนะของพระบิดาทุกคน น่าจะไม่ถึงเพชรบูรณ์เนาะแต่ขนมนี้ไม่แน่ <laughs> ขนมกับแก้ม เธอไม่ทันกินหรอก ฉันไม่เคยได้ซื้อให้เธอกิน <laughs> คิด
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น แต่เขารับมาขาย
แต่755นี่แม่คุ้นๆมาส่งบ้านยายอยู่นะ
มัน
แซ่บแซ่บสดเลย
แซ่บปาก
เธอจะกินข้าวเย็นได้ไหมน่ะ
ไม่กิน
แม่ก็กินแล้วก็ไปรับหนูเดี๋ยวหุงข้าวกินกันเมื่อเช้าเนี่ย
กับข้าวกันไม่นานก็
ไข่บ่เป็นบ่
ถุง20 บาทอะ
20 บาท
ก็ถือว่าหลายอยู่20 บาทก็ได้ผัดกะเพราหมูบักอ้ายบักบอยกินกันอิ่ม
<coughs> ไอจัง โอเคเอา
ไก่แกก็แซ่บกว่า
ผัดกะเพรารวมหั่นยอมีกุ้งสองตัว
แกไข่
อิ่มแล้วใช่ไหมน่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้ได้ข้าไก่กับผัดโป๊ยเซียน
อืม
เผ็ด
ย่างมาสุด
มันวะ
เข้าเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้หรือว่าไง
บอกก็มือละสามอย่างได้
สั่งเอามาโทรสั่ง
สั่งเอาก็มี
นางชอบกินปลาร้าจ้า ปลาร้าของโปรดนางกับกะปินะคะ FC ส่งมาได้นะคะ ห้ามเอาปลาร้าอย่างเขาปลาร้าพระบิดานะแซ่บอิ่มยัง จบคลิปได้เลย
เผ็ด
เผ็ดจะหมดแล้วล่ะทุกคน แซ่บมาก แซ่บเวอร์อะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนักเรียนค่ะ
เราข้ามมันยังไงฮะเลยตาจุดฝนม่วงมีบ้านใหญ่ให้ไหม
<laughs> นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องนุ้ยด้วยนะคะทุกคน น้องนุ้ย family นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ โอเค น้องป่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นมันนั่นเรากินนะ นะลูกก็เป็นแข่งยาแข่งยาลูกก็ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นวันโดน หมดเลย เด็กๆ มาก็กิน
เด็กน้อยก็กินบ่ พี่บอยกินให้หมด คลิปยังเดินหน้าอยู่เลย แล้วเนาะ ไหนชิมสิ ชิมก่อนนะ ไม่ใช่ปลาร้าพระบิดาใช่ไหม นัวกว่า
ปลาร้ามันไม่อย่างนะ ปลาร้าของแดงของผม
แซ่บนะทุกคน แซ่บมาก ปลาร้า ปลาร้าที่เพชรบูรณ์นะคะ ไม่ใช่ปลาร้าพระบิดา แซ่บ กินมะม่วงกัน
รักมะม่วงเด็กน้อย
เอาไปนี้คนนึงนะ แล้วก็ไปป้องเกีย
นี่นะ เอาไว้ให้แม่ทำ เอาน้องบอยมากินซ้ำไหมคะ
นี่เอาไว้นี่ก็ได้ เอาหน่วยไม่ก็ได้
บอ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  เอาหน่อยป้องนะ
แล้วมะม่วงเด็กน้อย
แซ่บ
รักของเด็กน้อยกิน
สั่งเลย
เขาไม่ได้จ่าย
แซ่บ
พี่มีกินมาเยอะนะ
ยังอยู่ ตัวเก็บไปให้นะ แซ่บมากนะทุกคน
แม่กินไหม
เอ้า กินให้หมดดิ ยาแก้ไอ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
ต้มขิงใส่กับกระชายเลยนะ
มาเที่ยวบ้านสวนนะคะทุกคน ขิงก็กินจัง
ต้มขิงนะ ต้มขิงใส่กับกระชาย ใส่เกลือจักหน่อย ขอให้มันเค็ม
พี่ป่าน เล่นอะไรกัน
มันจะไปคุ้มคอ
ROV
กินก่อน
น้ำขิงเหรอ
ขิงกับกระชาย
สวัสดีค่ะสามท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องนุ้ยด้วยนะคะ น้องนุ้ย family นะคะ ทุกคน น้องนุ้ยมาเที่ยวบ้านสวนนะคะ ทุกคน พี่ป่าน ขยับมาเร็วๆ ไหนพี่บอยอะ พี่บอย เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน
ชาปาก
ชาปากกินปลาร้าอุ้ม อย่าบอกนะว่าแพ้เหรอ ไม่นึกว่าแพ้แบบว่านั้นจะได้ไปกินยา เผ็ดนะคะ ทุกคนกินพริก มาเที่ยวหาน้องนะคะ ไม่มีเพื่อนอยู่บ้าน กดไลค์กดแชร์ให้น้องนุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวกลางวันจะพามาเที่ยวดูสวนผลไม้เนาะ เอาหันหลังให้ละ บอกให้ไลค์ น้องบอยหันมาเร็วๆ พี่ป่าน หันมาอะ ไหนหันหน้ามาก่อนพี่ป่านอะเป็นไร เป็นไร <laughs> พี่ป่านเผ็ด สวัสดีค่ะ นางชอบกินปลาร้านะคะ ทุกคน ชอบกินปลาร้าชอบทานปลาร้า แต่แม่ไม่ชอบ เผ็ด <laughs> เอาแพ้น้องนะเนี่ย เอาพี่บอย พี่บอย พี่บอยก็เผ็ด มานั่งตรงพัดลมกันดิ เร็วๆ เดี๋ยวยุงกัดเร็วๆ เดี๋ยวสักพักได้กลับบ้าน
ได้คนงานเดี๋ยวนะโย
ได้ ตาเตี้ยกับเหลาน่ะ กับอีกคนนึง
ปานคนมุกมองอะ แกเผ็ดอ่ะ
พี่บอย ตอนแรกว่าจะจบคลิปนะคะแต่เดี๋ยวคลิปนี้เราไม่จบก่อนเนาะทุกคน พานางกลับบ้านก่อนเนาะทุกคนยุงมาแล้วค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เธอ